สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วค่ะ กับคลิปพิเศษเปิดไพ่อ่านดวงดาวพระเกตุย้ายราศีนะคะ ครั้งนี้พระเกตุย้ายเข้าสู่เรือนที่ 6 เรือนอาริ ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะสำหรับวันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาราศีดาวศุกร์หรือว่าดาวจันทร์สถิตที่มังกรได้เลยนะคะ แต่ว่าให้ยึดที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้ค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คือชาวราศีมังกรตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เอฟใช้ไพ่ Sleepwalker Tarot ในการทำนายดวงชะตาให้กับชาวมังกรนะคะ จริงๆแล้วพระเกตุเขาย้ายตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมแล้วนะคะ แต่ว่าเอฟมาทำคลิปให้ช้าแต่ไม่เป็นไร ดูวันนี้สามารถใช้ประโยชน์จากการเปิดไพ่ครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะว่ายังมีเวลาที่พระเกตุอยู่ในเรือนนี้จนถึงวันที่ 13 กันยายนนะคะ เรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ พระเกตุย้ายเข้าสู่เรือนที่ 6 ของชาวลัคนาราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา และจะอยู่ในเรือนนี้จนถึงวันที่ 13 กันยายน 2568 ชาวมังกรจะเจอกับสถานการณ์ใดบ้างนะคะ เงินรายได้ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะคะ พระเกตุอยู่ในเรือนที่ 6 ทำมุมตรีโกณมาสู่เรือนการเงิน ที่มีพระราหูดาวการเงินตั้งรับเป็นเกษตราธิบดี พระเกตุกับพระราหูเขาเป็นจริงๆแล้วเขาเป็นพลังงานเดียวกันที่แยกออกนะคะ พอเขาตรีโกณถึงกันก็จะมีพลังงานราหูทรงยศนะแล้วก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นมากๆเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญความภูมิฐานความโดดเด่นในเรื่องของเงินและรายได้ 8 เหรียญค่ะ มีงานเข้าด้วยนะคะ เรือนที่ 6 แปลว่าถึงแม้ว่าชื่อจะได้ชื่อว่าเป็นเรือนอาริ แต่เรือนที่ 6 แปลว่าภาระ แปลว่างานเข้าอะไรแบบนั้นด้วยค่ะ คุณจะมีงานแล้วคุณก็จะมีเงินไพ่เหรียญออกมาคู่กันตั้งแต่ 2 ใบแรกเลยนะคะ งานจะเข้างานจะเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่อะไรที่ดูแบบ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความประณีต ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่ง ความ professional เป็นอย่างยิ่ง และคุณจะถูกชื่นชมมากๆในความรู้ความสามารถนะคะ คุณจะทำงานได้สำเร็จนะคะ บางทีคุณอาจจะ ทำงานอะไรบางอย่างที่ ยากที่ผู้อื่นจะทำได้ให้สำเร็จได้ในช่วงนี้นะคะ Page of Swords ค่ะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบคือความเป็นตัวของตัวเอง Independent มั่นใจในตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าคุณเจอกับอุปสรรค เพราะว่าเรือนที่ 6 นี้เป็นเรือนของอุปสรรคด้วยในบางทีนะคะ ไพ่บอกว่า มันจะไม่ได้ทำให้คุณ ย่ำแย่ลงอะ แต่กลับจะเป็นตัวส่งเสริม ให้คุณได้ทำสิ่งต่างๆ ให้คุณทำสิ่งดีๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่5ไม้เท้า โอ้ ไม่แน่ว่าสิ่งที่ความเป็นตัวของตัวเองของคุณเป็นนี้น่ะ อาจจะแปลอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า คือคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะทำได้ดี ผลงานจะออกมา เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมีคนที่ แสดงออก อะไรบางอย่างเพื่อที่จะลดทอนคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ลดทอน การชื่นชมคุณ คุณจะเจอกับคนที่ ไม่มีแบบ เรียกว่าไม่มีจิตวิเคราะห์ <laughs> หรืออคติต่อคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ บางทีเด็กถือดาบอาจจะเป็นผู้อื่นที่ไม่ใช่คุณ พอพระเกศอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะเจอคนที่ ไม่ทำอะไร หรือคนที่เช้าชามเย็นชาม เพื่อนในที่ทำงานนะคะ ที่เป็นคู่แข่งกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คนเหล่านี้ก็จะคอยแบบมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ หรือว่าคอยขัดขวางเสมอ ถ้าหากคุณทำอะไรได้ดีๆ ได้สำเร็จ ก็จะไม่อยากชื่นชม ไม่อยากพูดถึงเลยอะ ถ้ารุนแรงเข้าหน่อยก็จะ toxic ใส่คุณมากๆนะคะ แต่ว่าคุณจะสำเร็จนะคะ แล้วคุณอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์หรอกจริงๆแล้วนะคะ โอ้ อันนี้คือไพ่พิเศษค่ะ ความสงบใจทำให้สงบใจ การสงบลงนะคะ คุณอาจจะมีคนที่มองคุณในแง่ร้าย แต่กัลยาณมิตรดีๆ ก็จะคอยปกป้อง ก็จะคอยแก้ไขปัญหาให้ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนร่วมงาน กัลยาณมิตรนะคะ จะคอยแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือแบ่งเบาบรรเทาภาระ คุณจะไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะ พระเกศอยู่ตรงนี้ พระเกศจะดึงดูดคนที่ เมตตาเป็นเพื่อนที่แท้จริง หรือว่าเป็นใครก็ตามแต่นะคะ ในชีวิตของคุณที่มีกำลังมากกว่า หรือมีอิทธิพล หรือมีความเข้าใจต่อเรื่องต่างๆ ดูมีวุฒิภาวะ ดูเป็นคนที่มีเหตุผลอะมาเข้าข้างคุณ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามและทำตัวเป็นอริกับคุณโจมตี หรือ toxic ใส่คุณนั้นอะจะดูไม่ดีเลยจริงๆ คุณจะถูกปกป้องให้ชีวิตแทบจะไม่ได้สู้กับศัตรูด้วยตัวเองนะคะ จะมีคนคอยบรรเทาภาระหรือปกป้องคุ้มภัยหรือว่ากางปีกปกป้องนะคะ เถียงแทนสู้แทน งานอะไรถ้าคุณต้องแบกรับก็จะเข้ามาช่วย ก็จะเข้ามาแบบส่งเสริมคุณนะคะ และคนที่เข้าข้างคุณนั้นภาษีดีมากนะคะ ดูเป็นคนที่ น่าเชื่อถือมาก เพราะฉะนั้นคนที่ทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับคุณจะดูไม่ดีมากๆ จะดูไม่ดีสุดๆเลยในช่วงนี้ พระเกตน่าจะเข้าไปแบบเบียนนะคะ พวกอรินะคะ จริงๆนะคะ ให้แสดงตัวให้เผยไตออกมานะคะ แล้วก็มีไพ่ The Moon ค่ะ The Moon แปลว่าการทำอะไรเบื้องหลังนะคะ หรือว่าอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณนั่นว่าแล้วไพ่7เหรียญ นะคะ บางครั้งพระเกตอยู่ในมุมนี้เขา จะส่องแสงสะท้อนนะคะ เล็งไปที่มุมเรือนวินาศ ซึ่งแปลว่า ตัวคุณนั้นอาจจะมี การได้ทำอะไรบางอย่างโดยไม่เปิดเผยนะคะ มีแผนการที่อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นถ้าคุณทำงานประจำนะคะ เจ้านายผู้บริหารอะไร ให้คุณทำอะไรโดยที่ไม่ต้องสื่อสารบอกใครนะคะ แต่คุณจะ ได้ดีอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ คุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ และไม่ได้บอกใคร เพราะว่ามันมีสัญญาอะไรบางอย่าง หรือมีแบบภารกิจอะไรบางอย่างที่คุณจะทำได้สำเร็จแล้วก็สำเร็จจริงๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเช่นนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะว่า ตัวคุณนั้นน่ะ ในช่วงนี้ ถ้าหากว่ามีใครแบบประสงค์ร้ายต่อคุณ คนเหล่านั้นอาจจะมองภายนอกเหมือนคุณไม่ตอบโต้ นะคะ แต่คุณอาจจะ มีข้อมูลเพื่อรอสะสางอย่างเด็ดขาดนะคะ เอาคืนอะไรแบบนั้นก็ได้ก็มีเหมือนกันนะคะ อาจจะมี เรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่ถ้าหากว่า ใครแบบว่าอะไรคุณในช่วงนี้ ใครหาเรื่องอะไรคุณในช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะไม่ได้แสดงออกโดยตรงว่าจะแบบ จัดการอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า คุณอาจจะเก็บข้อมูล คุณอาจจะเตรียมตัว คุณอาจจะ วางแผนการอะไรไว้เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง หรือเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้อยู่ก็ได้นะคะ ชาวมังกร แล้วก็มีไพ่ The Devil ค่ะ แล้วก็ราชาถือเหรียญค่ะ ราชาถือเหรียญคือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาทั้งราชาถือเหรียญมาทั้งอัศวินถือเหรียญการเงินจะดีมากนะคะ ทีนี้ไพ่ The Devil ชาวลัคนาราศีมังกร ตัวคุณจะมีผู้ที่หวังผลประโยชน์จากคุณทำงานอะไร ไม่ได้ แล้วจะหวังให้คุณเข้าไปแบกรับภาระที่ตัวเองทำค้างไว้ ที่ตัวเองแก้ไขไม่สำเร็จที่ตัวเองแบกรับไม่ไหวนะคะ ให้คุณไปรับเผือกร้อนอาจจะมีคนที่วางแผนให้คุณจะต้องถูกว่าถ้าหากตัวคุณน่ะ เป็นพลังงานนี้ผู้อื่นก็เป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งยังไงยังไงผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะสู้คุณได้มันจะมีเรื่องราวที่จะต้องบอกกันไว้นะคะพี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรว่ามันจะมีใครบางคนสร้างปัญหาในงาน หรือ ทำอะไรบางอย่างไม่สำเร็จ และไม่ต้องการถูกว่าไม่ต้องการถูกตักเตือนแต่จะโยนสิ่งนั้นให้คุณเป็นฝ่ายรับแล้วก็รู้เลยว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องเจอปัญหาเพื่อที่จะแบบ ให้ตัวเองพ้นจากภาระความรับผิดชอบนี้แล้วก็ให้ทุกคนโฟกัสมาที่คุณให้คุณต้องรับสิ่งใดๆที่ผู้อื่นนั้นทำไม่ไหวทำไม่สำเร็จนะคะอันนี้จะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามีคนที่จ้องจะเป็นแบบนี้ต่อคุณนะคะ เอฟคิดว่าชาวมังกรรู้นะรู้เหมือนรู้เลยไพ่ออกมาว่าคุณก็น่าจะรู้เท่าทันนะคะ ชาวมังกรที่ไม่ได้ทำงานประจำล่ะถ้าทำงานส่วนตัวทำงานค้าขายทำงานอิสระหรือเพาะปลูกอะไรก็ตามนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นบริวารหรือญาติสนิทมิตรสหายนะคะ สร้างปัญหาของตัวเอง สร้างปัญหาของตัวเองแต่อาจจะบิดเบือนไม่ให้คน ไปว่า ไม่ให้คนไปกล่าวโทษด้วยการชิงทำตัวน่าสงสารแล้วก็ทำตัวเป็นเหยื่อ และก็จะโยนภาระนี้มาให้คุณทำให้ จะโยนปัญหามาให้คุณแก้ให้ และบางครั้ง ก็มีคนที่คอยปกป้อง ก็มีคนที่คอยเข้าใจคุณแต่บางทีบางพวกนะคะ เขาเหล่านั้นอาจจะแสดงบทบาทของการที่ว่า ไม่ยอมมองเลยว่า ผู้อื่นนั้นแบบ สร้างปัญหาเองและไม่โฟกัสไปที่จุดนั้นไม่ว่ากล่าวไม่อะไรใดๆแต่กลับจะชี้มาที่คุณว่าผิดที่คุณที่ไม่ยอมช่วยเหลือ ทำไมคุณเห็นแก่ตัวอะไรมันจะมีแบบสภาวะนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งบางทีอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะแต่บางท่านก็จัดการได้ดีมากการเงินดีมากเลยนะคะนี่ไงการรู้จักวางขอบเขตเนาะการรู้จักปกป้องตัวเองแล้วก็วางขอบเขตก้าวไม่เท้านะคะ <laughs> อย่างไรเสียการเงินก็ดีอู้ทีนี้มีไพ่10ดาบค่ะ10ดาบแปลว่าการสิ้นสุดด้วย8ไม้เท้าแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอุ้ย The Sun นี่โชคดีมาแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ดีๆนำพาไปสู่2ถ้วยนะคะ คุณ ชาวลัคนาราศีมังกร คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ ถ้าหากว่าคุณมีความรักและความรักก็มีความสุขใจร่วมกันดี มีความเข้าใจกันดี แสดงว่าอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนเส้นทางการทำงาน เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวัน ปรับเส้นทางสุขภาพนะคะ ใหม่อะดูแลเหมือนกับ วางรูปแบบของการบำรุงดูแลตัวเองและใช้ชีวิตร่วมกันเปลี่ยนใหม่ให้สดชื่นและดีกว่าเดิม นะคะ แต่ถ้าหากว่ามีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ต้องระมัดระวังการสื่อสาร ที่อาจจะปะทะกันแล้วระวังนำพาไปสู่เหตุของการ เลิกราจบสิ้นความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าหากไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์อะไรนะคะ ก็แสดงว่าอาจจะได้เที่ยวเดินทางด้วยกันกับคนรักไปต่างถิ่นแดนไกล หรือเดินทางร่วมกันระยะใกล้ก็ได้ค่ะ แค่ให้แบบได้ออกจากแบบความเป็นอยู่ปัจจุบัน หรือเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้นะคะ และจะดีมากดีขึ้นมากๆเลยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ ถ้าหากว่าใครที่โสดอยู่หรือ โสดนี่ไม่ว่าจะเป็นโสดมาตลอดหรือว่าโสดเพราะว่า ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเข้ามานะคะ ในช่วงที่พระเกตุอยู่ตรงนี้จะเจอกับคนที่ใช่ จะเจอกับคนที่จะได้ลงเอย จะเจอกับคนที่เป็นความรักที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะ ใครที่เจอกันแล้วยังไม่ได้มีความชัดเจน ยังไม่ได้มีความผูกมัด จะสิ้นสุดบทบาทเดิมๆของการเป็นคนคุยของการเป็นคนในใจที่ยังไม่ได้ผูกมัดแล้วเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการมีคอมมิตเมนต์ที่จะอยู่เคียงข้างกันนะคะ จะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามันจะมาจากบทบาทของการสิ้นสุดเส้นทางเดิมเพื่อเริ่มเส้นทางใหม่นะคะ เราไปดูไพ่ Oracle กันค่ะ การเงินดี การเงินยังไงยังไงก็ดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ชาวมังกรนะคะ การเงินรุ่งเรือง เฟื่องฟู ลาภผลใหญ่ นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าหากคุณได้อะไรดีๆ คนมักจะหวังพึ่งคุณ คนมักจะหวังเอาเปรียบในบางทีนะคะ ในบางที และยามที่คุณได้อะไรดีๆ คนชื่นชมก็มีเยอะนะคะ แต่คนที่แบบ ทนไม่ได้ ถ้าหากคุณถูกชื่นชมก็มีแยะเหมือนกันนะคะ มันมีผลมาจากอะไร พระฤหัสบดีอยู่ในเรือนอรินะคะ เรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ พระเกตุ ดาวพระเกตุ ดาวพระเกตุเข้าสู่เรือนที่ 6 ของชาวมังกร จะส่งผลใดให้กับชาวลัคนาราศีมังกรอีกคะ อุ้ยยากเย็นเข็นใจ เอฟคิดว่าสิ่งนี้ไม่ใช่คุณนะคะ ขจัดปัดเป่า คิดว่าจะมีคนที่แบบ มาร้องขอนะคะ ทำตัวเป็นเหยื่อ ร้องขอสิ่งนั้น ร้องขอสิ่งนี้อะไรบางอย่าง นะคะ แต่ชาวมังกรจะรู้เท่าทันนะคะ เหมือนจะมีคนมาเสนอให้ทำสิ่งนั้นให้ทำสิ่งนี้ แต่คุณอาจจะรู้ทันนะคะ และถ้าหากคุณมีปัญหาอะไรอยู่ คุณจะขจัดปัดเป่าออกไปได้แน่นอนเนี่ยนะคะ นี่รังสีอำมหิตออกไปแล้วนะคะ อะไรอะไรที่เคยแบบ อะไรอะไรที่เคย แก้ปัญหาไม่ได้ อยู่ๆมันก็จะมีทางให้แก้ปัญหาซะงั้นนะคะ อะไรอะไรที่เคยแบบ ยุ่งเหยิง อึดอัด และเปลี่ยนแปลงยาก ก็กลับกลายเป็นว่าจะมีช่องทางให้ได้หลุด ให้ได้จบปัญหา ให้ได้หลุดออกจากปัญหานะคะ บางทีนะคะ มีปัญหาระหว่างกันกับผู้อื่น ผู้อื่นหาเรื่องให้ตัวเองเสื่อมเอง หรือว่าหาเรื่องให้ตัวเองเจอปัญหาเอง อย่างนั้นก็มีด้วยใครที่ตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับคุณนะคะ และแน่แท้ว่าชะตาทางการเงินของคุณไม่หม่นหมองหรอกนะคะ นี่คือดูต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ ยังไง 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 คุณก็จะมีลาภผลมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง แม้ว่าการได้มาอาจจะใช้จ่ายไปกับการลงทุน อาจจะใช้จ่ายไปกับการซื้อของนะคะ อาจจะหมุนเวียนทางธุรกิจหรือ เพิ่มรายได้ในช่องทางต่างๆ ในการสร้างเสริมเอาไปหมุนเวียนนะคะ ในการสร้างเสริมยังไงยังไงเงินและลาภผลก็จะเข้ามามากนะคะ เพราะว่าดาวการเงินเป็นเกษตรในรอบ 18 ปีนะคะ ตรีโกณด้วยดาวพระเกตุ อ้าว นี่พลังงานของอำนาจวาสนามา จะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ราชาถือเหรียญ จะมีข่าวดีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ สิงห์ราชสีมาเลยนะคะ ท่านใดที่ไม่ได้ทำงานประจำ มีเกณฑ์ว่าตัวคุณจะ ไปที่แห่งใดก็ถูกอุดหนุนอุปถัมภ์จากลูกค้ารายใหญ่ๆ ถ้าคุณทำมาค้าขาย มีกิจการนะคะ รุ่งเรือง มีแต่คนแบบ มีทรัพย์นะคะ มีทรัพย์แล้วไม่กังวลในการใช้จ่ายนะ มาอุดหนุนอุปถัมภ์คุณนะคะ จะได้เจอคนที่ดู มีแบบ มีอันจะกิน หรือว่าเจอเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดูมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร ถ้ามีปัญหา คนที่เข้าข้างคุณจะเป็นคนแบบระดับสูง หรือถ้าหากไม่ได้มียศมีตำแหน่งอะไร ก็จะเป็นคนที่ เป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ และทำให้ใครก็ตามที่มองคุณในแง่ร้ายหรือหาเรื่องคุณนั้น ถูกมองไม่ดีมากๆนะคะ รู้ตัวรู้ตน รู้ตัวรู้ตนคือสัญลักษณ์ของการมีสตินะคะ เต็มตัว แล้วก็ยินดีปรีดาจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักหรือการมีบุตรบริวารเป็นเกียรติเป็นศรี อ่อนน้อมถ่อมตน ชาวลัคนาราศีมังกร คุณคือคนที่ จะ ถ้าหากว่า คุณทำงานสายอินฟลูเอนเซอร์สายดาราสายบันเทิงนะคะ ตัวคุณนั้นอาจจะมีกระแส อะไรบางอย่างที่เป็นดราม่าแต่คนที่คอยอุปถัมภ์อุ้มชูนะคะนิยมชมชอบก็มีมากมงลงแบบเป็นเกียรติเป็นศรีเลยถ้าหากว่าทำงานสายแบบออนไลน์ บางทีคุณอาจจะเจอแบบการเขาเรียกว่าอะไรนะคะรีวิวแย่ๆนะคะ หรือว่าแบบ เจอกับการถูก คอมเมนต์ลบๆถ้าหากคุณทำเพจทำอะไรแบบนี้นะคะแต่ คนที่เข้ามาติดตามคนที่เข้าถึงผลงานอะไรของคุณก็มีมากแล้วต่างก็ชื่นชมคุณจะเป็นมีเกียรติมีศรีมากขึ้นน่ะนะคะแล้วก็ ตัวคุณนั้นจะเป็นผู้ที่ ไม่คุณก็ผู้อื่นนะคะถ้าหากว่าตัวคุณ ในช่วงนี้ถ้าหากตัวคุณในช่วงนี้ เข้าหาผู้ใหญ่ นะคะหรือไม่ก็ ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นที่ดูมีศักดาอะไรแบบนี้คุณจะถูกเอ็นดูเมตตามากนะคะคุณจะถูกมองเห็นความสามารถมากๆคุณจะถูกแบบส่งเสริมน่ะนะคะมากๆเลยนะคะหรืออีกแบบหนึ่งจะแปลว่า ตัวคุณจะเป็นคนที่ผู้อื่นแบบอ่อนน้อมเข้าหามากๆเลยในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าผู้ใด ที่ ทนไม่ได้ทนไม่ไหว หรือว่าแบบ ไม่พึงพอใจที่จะชื่นชมอะไรคุณ แม้แต่จะแสดงออกเพียงเล็กน้อยก็จะถูก โจมตีนะคะหรือว่าเสื่อมลาภเสื่อมผลเอาทั้งที่พระรหัสก็อยู่ในเรือน ที่6เรือนอริคู่กับพระเกศด้วย กลับกลายเป็นว่าถ้าหากว่าใครเบียดเบียนคุณนะคะ จะเจอกับเรื่องอะไรที่ตัวเองลดทอนคุณค่าอะไรบางอย่างหรือลดทอน ความน่าเชื่อถือของตัวเองไปเอง นะคะแต่ถ้าใครที่เข้าหาคุณและเป็นคนที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มีภูมิปัญญาจริงๆแล้วจะเคารพคุณทั้งนั้นนะคะอ่านแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นหรืออีกแบบหนึ่ง ถ้าใครจะโดดเด่นทำงานการได้สำเร็จมาก แต่คุณจะเป็นคน humble มากๆเลย humble <laughs> คุณจะอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะนะคะ ต่อให้คุณทำอะไรได้ดีแค่ไหน คุณไม่ค่อยโม้โอ้อวดอะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะปลื้มปิติภูมิใจใจฟูอยู่ภายในนะคะ แต่คุณค่อนข้างเป็นคนที่ต่อให้ได้อะไรมากมายเท่าไหร่ รู้จิตรู้ตัวนะคะ รู้ตัวรู้ตนน่ะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะแสดงท่าทางอะไรใหญ่โตน่ะนะคะ เหมือนเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนแม้ว่าจะทำอะไรได้สำเร็จมากมายแค่ไหนก็ตาม นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้ เมื่อพระเกตุอยู่ในเรือนอรินะคะ แล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก ท่านใดที่แต่งงานนะคะ อยากมีบุตรบริวารจะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีบุตรมีบริวารนะคะ หรือบางท่านที่ยังไม่ได้ลงเอยเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการผูกมัดและมีคอมมิตเมนต์ในความรักเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มต้นลงเอยและมีความชัดเจนในความรักก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ยังไม่ถึงเกณฑ์มีบุตรบริวารหรือไม่ได้อยากมีบุตรบริวาร มันจะแปลว่าคุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือยกระดับความสัมพันธ์ให้หวานชื่นให้ลึกซึ้งและให้มั่นคงมากขึ้น ผูกมัดกันมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะแปลว่ากิจการก็ได้ เริ่มต้นกิจการ เริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้ เส้นทางใหม่ๆของชีวิตหรือว่าเริ่มต้นทำงานนะคะในรูปแบบใหม่ๆ ก็ได้ค่ะ นี่คือเรื่องราวของชาวมังกรนะคะ มีสิทธิ์ได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ มีโอกาสใหม่เข้ามาให้ได้เลือกว่าจะทำอะไรบ้าง ถ้าหากมีปฏิปักษ์ ปรปักษ์ สิ่งเหล่านั้นกลับสร้างความเสื่อมให้เขาเหล่านั้นที่มองคุณในแง่ร้ายซะเองนะคะ คุณอาจจะรุ่งเรืองแต่คุณกลับอ่อนน้อมถ่อมตนในช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเอง ไม่อยากจะ แสดงท่าทางอะไรแบบนั้นนะคะ ได้อะไรมาก็จะเป็นคนที่รู้จัก ตัวรู้จักตนนะคะ รู้จักสำรวมอะไรแบบนี้นะคะ คือวางตัวอย่างอ่อนโยนหรือว่าถ่อมตนยิ่งนักนะคะ ถ่อมใจถ่อมตนนะคะ ถ้าหากว่าทำงานแล้วมีคนที่พยายามจะหาเรื่องคุณ ถ้าหากเขาไม่เจอความเสื่อมไปเองก็จะมีคนคอยปกป้องคุณ และคนคอยเข้าข้างคุณ และคนที่เข้าข้างนั้นค่อนข้างที่จะมีภาษีดีกว่ามากๆกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ นี่แหละคือเรื่องราวของชาวมังกรนะคะ และเรื่องของความรักก็ดีมากๆด้วย คุณจะเจอความรักที่ทำให้หัวใจเบิกบานนะคะ จิตใจสงบและสันติสุขนะคะ คุณจะได้พบรักที่ดีที่สุดในชีวิตเลย ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ได้เที่ยวได้เดินทางนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนาย ให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกร ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวมังกรทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยค่ะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ